Honda Jazz GK 1.5S รถมือเดียวนะครับ สภาพสวยๆ พร้อมกระจังหน้า RS แล้วก็แม็กแต่งนะฮะสุดเท่มาแบบนี้คุ้มค่าแน่นอน สวัสดีครับ อยู่กับผมปื้ม Starcar รถมือ 2ปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาดู Honda Jazz GK 1.5S นะครับ ปี 2018 นะครับ ราคาอยู่ที่ 499,000 นะครับ แต่ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้แคปคลิปนี้ไปรับโปรโมชั่นนะฟรี 6 ต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีกันภัยรถยนต์ ฟรีถ่ายของเหลวนะครับ แล้วก็ฟรีกล้องติดหน้ารถนะครับ แล้วก็อย่างที่ 6 นะครับ บัตรเติมน้ำมันอีก 6,000 บาท ตอนนี้สำหรับใครที่กำลังหา Honda Jazz GK อยู่โปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะครับยังไม่หมดเท่านี้ในส่วนของการจัดฟรีดาวน์นะครับ เรายังมีในส่วนของการขับฟรีอีก 60 วันด้วยนะครับ บอกกันเลยว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ใครที่กำลังหาอยู่ตอนนี้โปรโมชั่นคุ้มมากๆนะครับฟรี 6 ต่อจัดฟรีดาวน์ได้ขับฟรี 60 วันได้นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในส่วนของ Honda Jazz GK นะครับชื่อเสียงเรียงนามเขามีอยู่แล้วนะ Honda Jazz นะฮะก็ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยโฉมนี้เป็นโฉม GK ที่เป็นโฉมนะครับไม่ได้ไฟดวงโตนะครับเป็นไฟที่แบบ change มาก็จะเป็นโฉมหน้าแบบนี้เลยนะครับมีความสปอร์ตมากขึ้น แต่ไฟหน้าที่เห็นอยู่ขุ่นๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวออกแล้วไปเราขัดให้ใสแน่นอนนะครับผมในส่วนของ part สีดำนะครับด้านหน้า RS อะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับเงาวิบเลยนะครับนี่ดูได้เลยว่าสีดำนะครับใสๆเลยนะสภาพอะไรต่างๆค่อนข้างดีและเจ้าตัวนี้นะครับมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ นี่แปลงเป็น RS มาแล้วก็ต้องมีไฟตัดหมอกมาให้นะฮะนี่อะไรต่างๆตัวนี้ครับสภาพหน้าตาดีมากๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องเขากันหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคครับมาในส่วนของเครื่องยนต์ก็นี่นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ iVTEC 117 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ Honda Jazz นะครับ 1,500 เนี่ยอะไรต่างๆบอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนอัตราการเร่งอัตราการบริโภคอะไรต่างๆใครที่กำลังหาอยู่ตัวนี้ครับดูได้เลยว่าสภาพมันสวยมากนะฮะแล้วก็ในส่วนของสภาพอะไรต่างๆนะฮะร่องรอยการชนเนี่ยมีไหมไม่มีแน่นอนนะฮะนี่ดูได้เลยนะครับว่านี่นะฮะอะไรต่างๆตรงนี้นะครับซีลเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะแล้วก็นี่นะครับคันหน้านะครับผมดูได้เลยว่านี่นะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่เรียงตัวกันสวยๆนะครับผมดูได้เลยว่าไม่มีบุดเบี้ยวมาเลย แล้วก็นี่นะฮะซีลเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนฝากระโปรงเจ้าของเก่าอาจจะมีทำสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็นี่ให้ดูเลยว่าฝาเดิมนะครับติ๊กเกอร์อะไรต่างๆยังอยู่มกนะครับนี่บาร์โค้ดนะครับที่ว่าก็ค่อนข้างลอกนะฮะเลือนลางหมดแล้วอ่ะแล้วก็ในส่วนเม็ดอาร์คอะไรต่างๆก็ดูได้เลยว่าคันนี้นะครับเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับผมไม่มีเคาะมานะครับฝาเดิมๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวจิกให้ดูนะครับก็ยังจิกเข้าอยู่นะครับเนี่ยแล้วก็นี่เคาะฟังเสียงกันหน่อย เก็บมาบางๆนะครับไม่ได้เก็บมาหนาเลยตรงนี้นะครับเรากล้ารับประกันเลยนะครับว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน 100% ไปเลยนะครับผมและตรงนี้ถ้าใครกังวลว่าเอ้าถ้ามันไม่มีชนแล้วเรื่องเครื่องล่ะจะรับประกันอะไรบ้างไหมตรงนี้เรามีรับประกันเครื่องแกะกล่อง ECU 1 ปีหรือ 10,000 โลนะครับพร้อมกับการรับประกันอีกกว่า 79 รายการไปเลยแถมฟรี 6 ต่อนะมันมีในส่วนของการถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับมาในส่วนเครื่องยนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านข้างกันหน่อยนะฮะว่าคันนี้นี่นะฮะที่พูดโดยในไฮไลท์นะครับมีในส่วนของล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็ดูได้เลยว่าเป็นล้อแม็กที่อาจจะมีร่องรอยของฝุ่นเล็กน้อยนะครับพอดีคันนี้จอดอยู่ด้านหน้าแต่ก็เป็นล้อแม็กที่สภาพสวยดีเป็นขอบ15 นิ้วนะครับผมค่อนข้างโอเคเลยและในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับอะไรต่างผิวด้านข้างเขาเนี่ยก็สภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับสีดำถ้ามันมีร่องรอยขนแมวหรืออะไรต่างมันจะค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วแต่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับก็สีค่อนข้างใสร่องรอยต่างๆก็ไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็ในส่วนของสภาพภายในนะครับนี่มาดูกันหน่อยนะฮะ นี่นะครับในส่วนของภายในก็ให้ดูกันก่อนเลยว่าสภาพอะไรต่างค่อนข้างดี 1.5S เบาะผ้าอะไรต่างก็สภาพค่อนข้างสวยอาจมีรอยยับนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับนี่ก็ดูได้เลยว่าสภาพคันนี้เจ้าของเก่าดูแลมาค่อนข้างดีเลยนะครับอะไรต่างๆก็คือสภาพสวยเลยไม่มีร่องรอยนะครับที่เป็นตำหนิให้เห็นเลยนะครับนี่ในส่วนของนี้นะครับช่องใส่กระน้ำอะไรต่างๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับนี่ดูได้เลยนะครับผมนี่ปุ่ม Econ นะครับคันนี้มีโหมดประหยัดน้ำมันมาให้ด้วยนะครับนี่ไฟตัดหมอกครับปุ่มก็อยู่ตรงนี้นะครับที่แปลงมาแล้วก็นี่ครับ traction control ก็มีมาให้ด้วยมาในส่วนของออปชันข้างประตูนี่นะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับก็เป็นระบบกระจกนะครับปรับไฟฟ้านะครับหมดเลยนะครับแต่ยังไม่พับไฟฟ้านะก็เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับสองข้างนะฮะแล้วก็ในส่วนของหน้าต่างแรงต่างเป็นไฟฟ้าหมดแล้วขึ้นลงออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมและในส่วนของเลขไมล์และออปชันภายในอื่นๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับโอเคครับในส่วนของเลขไมล์ภายในอะไรต่างออปชันที่เหลือเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยแต่ก่อนไปรีวิวในส่วนของเลขไมล์เราให้ดูนี่นะครับกุญแจคันนี้นะครับให้มาถึง2ดอกเลยนะครับสำหรับรถมือ2ที่จะให้มา2ดอกครบเนี่ยมันมีโอกาสที่น้อยมากเพราะเจ้าของเก่าเขาจะชอบทำหายอะไรต่างๆถ้าให้มา2ดอกเราให้ไป2ดอกแน่นอนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์มา นี่นะครับสตาร์ทติดแบบปกติเลยนะครับเครื่องค่อนข้างดีนะครับเสียบปุ๊บสตาร์ทติดปั๊บเลยในส่วนของเลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์ที่ 103,013 กิโลเมตรนะครับสำหรับรถปี 2018 รถก็ประมาณ 5 ปีเกือบ 6 ปีนะครับไมล์ประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับก็ไมล์แท้แน่นอนเราไม่มีกอไมล์กับไมล์นะครับเจ้าของเก่าก็ดูแลมาดีสภาพอะไรต่างๆก็สวยแต่ไมล์ประมาณนี้ก็บอกตามตรงนะครับว่าเยอะนะครับหมื่นกว่าเกือบ 20,000 เลยต่อปีนะฮะและในส่วนของเครื่องเสียงนะครับตัวนี้นะครับเป็นวิทยุ FM AM นะครับสามารถเสียบ USB หรือ AUX ก็ได้นะครับนี่นะครับช่องเสียบการเชื่อมต่อแรงต่างก็มีให้ครบคันนี้บลูทูธก็สามารถต่อได้นะครับผมครบคันเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าตัว S Option มันจะครบหรือเปล่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับตามมาตรฐานนะฮะในส่วนของแอร์นะครับตัวนี้เป็นแอร์แบบ manual นะครับปรับมืออะไรต่างก็ค่อนข้างโอเคนะครับนี่ปรับได้เลยนะครับเนี่ยแรงลมแรงต่างปรับได้หมดนะครับความเย็นนะฮะนี่เป่าขาเป่าหน้าอะไรต่างตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมในส่วนถัดมานะครับช่องล่างตรงนี้มีปลั๊ก power outlet มาให้นะครับผมนี่นะฮะตรงนี้สามารถเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จไฟมือถืออะไรต่างก็ได้ช่องวางแก้วน้ำ2ช่องช่องวางของด้านหน้าอีก1ช่องนะครับผม แล้วต่อมาในส่วนของคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแถวตรงนะครับขับง่ายมากๆมีในส่วนของโหมด S ด้วยนะครับสามารถเร่งแซงได้แล้วก็โหมด L เอาไว้ขึ้นทางชันอะไรต่างๆนะครับหรือลงทางชันตรงนี้บอกเลยว่าคันนี้นะครับ Honda Jazz นะครับมาครบจริงๆนะครับไปไหนไปได้หมดแถมนี่นะครับที่บอกไปตั้งแต่แรกเลยนะครับนั่นก็คือนี่นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับดูได้เลยนะครับลำดับเจ้าของรถยนต์แค่1เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างโอเค แล้วก็สภาพค่อนข้างสวย มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสภาพรอบคันกันต่อเลยนะสำหรับใครที่อยากจะดูร่องรอยเม็ดอาร์คนะครับว่ามีการชนมาหรือเปล่าโอเคครับมาดูกันต่อเลยสำหรับใครที่อยากจะดูร่องรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะฮะเราเปิดให้ดูกันทุกขอบประตูอยู่แล้วนะครับนี่ดูได้เลยนะครับว่าคันนี้อะไรต่างเรียงตัวมาสวยงามมากนะครับนี่ดูได้เลยว่าไม่มีร่องรอยการชนมาอย่างแน่นอนนะครับถ้ามีเราก็บอกนะครับไม่มีปิดบังแน่นอนแล้วก็ในส่วนด้านข้างนะครับแกะยากนิดนึงดูได้เลยนะครับนี่นะฮะนี่ดูได้เลยรอยแหว่งสีเดิมๆของ Honda นะครับผมนี่ดูได้เลยสภาพสวยงามมากนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยนี่ครับติ๊กเกอร์เติมลมยางอะไรต่างๆก็ยังอยู่กันครบๆนะครับผมอาจซอกในอะไรต่างเดิมๆไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะครับด้านข้างตรงนี้นะฮะอ่ะ มาเดี๋ยวเราให้ดูในส่วนของห้องโดยสารกันบ้างดีกว่านะครับว่า Honda Jazz เป็นไงบ้างก็นี่เปิดให้ดูกันก่อนเลยมานี่นะครับในส่วนของสภาพด้านหลังอะไรต่างก็ให้ตากล้องแพนดูได้เลยนะครับทั้งขอบประตูหรือว่าเบาะผ้าข้างในนี้ก็คือสภาพดีมากนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดหรือการยับเลย อาจจะไม่ค่อยได้นั่งครับอาจจะมีเปื้อนฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราซักทำความสะอาดให้นะครับแล้วก็ในส่วนของเม็ดอาร์คนะครับผม ดูได้เลยว่าสภาพคันนี้เม็ดอาร์คนะครับไม่มีบุดเบี้ยวนะครับเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้มาเปิดให้ดูกันหน่อยนี่นะครับผมดูได้เลยว่าเรียงตัวกันสวยงามรอยแหว่งสีเดิม Honda นะครับผมมา นี่นะครับบอกเลยว่าไม่มีชนมาอย่างแน่นอนแล้วเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะเข้าไปนั่งให้ดูนะครับว่า Honda Jazz เนี่ยเป็นรถ5ประตูนะครับก็จะมีในส่วนของนี่นะครับพื้นที่ที่กว้างกว่ารถ5ประตูปกติทั่วไปนิดนึงนะครับไม่เชื่อดูได้นะครับว่าผมที่สูง 180 เวลานั่งไปเนี่ยก็คือรู้สึกได้เลยว่ามันกว้างมากนะครับดูได้เลยว่า legroom เหลือ headroom ก็เหลือนะครับแล้วนั่งอะไรต่างค่อนข้างสบาย แล้วก็มีความชันขึ้นมานิดนึงนะครับเวลานั่งมันจะทำให้รู้สึกเหมือนขาเนี่ยไม่ได้ตกไปมากนะครับมันก็นั่งค่อนข้างสบายนะครับนี่ดูได้เลย แล้วก็ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับคือแจ๊สมี option หนึ่งที่รถบางคันไม่ค่อยมีนะครับนั่นก็คือนี่ครับในส่วนของการพับเบาะ นี่นะครับรถ5ประตูมีพับเบาะอย่างนี้ด้วย ถ้าเราไม่อยากเอาของไปเก็บด้านหลัง เราสามารถพับเบาะตรงนี้ขึ้นมาเพื่อวางของตรงนี้ได้นะครับผมก็ออปชันนี้ส่วนใหญ่จะเห็นในพวกกระบะ4ประตูหรือเปล่าครับแต่ตัวนี้ Honda Jazz มีมาให้ด้วยนะฮะอ่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของ สภาพด้านหลังกันต่อเลยมาต่อกันเลยนะครับในส่วนของสภาพด้านหลังอะไรต่างๆนะครับไฟท้ายอะไรต่างความเป็นเอกลักษณ์ของแจ๊สก็ยังมีอยู่นะครับนี่ดูได้เลยว่าสภาพมันโอเคเลย แล้วก็เนี่ยครับกันชนหลังอะไรต่างก็เป็นแบบ RS ด้วยนะครับนี่ดูได้แล้วครับนี่สวยมากนะฮะแล้วก็สภาพค่อนข้างดีนะครับไฟท้ายเนี่ยก็คือไม่มีเหลืองแตกร้าวเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของการเก็บของด้านในไฮไลท์ของแจ๊สก็คือการเก็บของที่ค่อนข้างกว้างนะครับดูได้เลยว่ากว้างขนาดไหนดูเลยนะฮะนี่กว้างมากๆนะครับสามารถ turn ของขึ้นสูงขึ้นไปอีกถ้าไม่พอก็พับเบาะไปได้เลยครับไม่ได้แค่พับได้ด้านหน้าอย่างเดียวแต่ก็ด้านหลังก็พับได้เหมือนกันแล้วก็พับเป็นระนาบเดียวไปเลยตรงนี้ค่อนข้างโอเคนะครับอ่ะมันจะมีตรงนี้นะครับนี่ไม่เชื่อดูได้เลยว่าระนาบสวยไปเลยนะครับนี่เวลานั้นเราจะตั้งแคมป์นอนในรถก็ทำได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ นี่นะครับเราให้ดูกันหน่อยอุปกรณ์แรงต่างนี่นะฮะดึงขึ้นมา นี่นะครับประแจแม่แรงนะครับแล้วก็นี่ในส่วนของล้ออะไหล่ก็อยู่ด้านใต้นะครับนี่นะฮะดูได้เลยของอะไรต่างๆครบๆนะครับผมนี่ดูได้เลยว่าคันนี้เจ้าของเก่าดูแลมาดีจริงๆแล้วก็ในส่วนของสภาพเราให้ดูกันหน่อยนะฮะนี่ดูได้เลยนี่นะฮะเม็ดอาร์คอะไรต่างๆก็ยังมีมาอยู่นะครับไม่ได้หายไปแล้วก็นี่นะครับรอยน็อตไม่มีขยับมีแค่ฝุ่นนะฮะนี่ดูได้เลยว่ารอยน็อตอะไรต่างๆไม่มีขยับนะครับผมนี่เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับผมในส่วนของด้านท้ายนะครับบอกเลยว่าสภาพดีมากๆมา ในส่วนของด้านข้างฝั่งซ้ายกันต่อเลยนะครับในส่วนของด้านข้างฝั่งซ้ายอะไรต่างๆนี่เราเปิดประตูให้ดูหน่อยนะฝั่งนี้เวลานั้นเราพับเบาะไปอะไรต่างๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมก็สามารถโดยสารคนได้อีก2คนนะครับตรงนี้ก็ยังพอนั่งได้อยู่นะครับแล้วก็เวลานั้นเราก็เก็บของตรงนี้ได้อ่ะ และในส่วนของตรงนี้นะครับนี่เม็ดอาร์คโอเคครับนี่เม็ดอาร์คนะครับเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมดูได้เลยนะฮะนี่ฝั่งนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพไม่ต่างจากด้านข้างฝั่งอื่นเลยนะครับก็คือไม่มีร่องรอยเม็ดอาร์คหายนะครับจากการชนเลยนะครับติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับก็ยังอยู่นะครับนี่ดูได้เลยนะครับผมนี่สภาพสวยงามมากนะครับเราพูดกันบ่อยเพราะว่ามันไม่มีชนมาจริงๆนะครับสำหรับเต็นท์เราเนี่ยเราคัดสรรแต่เกรดดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ก็แน่นอนครับเป็นรถมือสองร่องรอยต่างๆตำหนิย่อมมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะอ่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับนี่ประตูนะครับฝั่งข้างห้องคนขับเรามาให้ดูกันเลยนะครับเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนี่ดูได้เลย นะครับผมนี่สภาพเรียงตัวกันสวยงามนะครับไม่มีชนมาอย่างแน่นอนด้านข้างนี่ก็เหมือนกันนะครับดูได้เลยไล่ลงไปนี่ครับแบ่งสีเดิมๆ Honda นะครับแล้วก็ซอกในอะไรต่างๆนะครับรอยน็อตนะครับไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะครับผมสภาพนี้เดิมๆนะครับแผ่นเพจนะครับนี่ยังอยู่เลยนะครับ ดูได้เลยแล้วก็นี่นะครับนี่อะไรต่างๆนะครับติ๊กเกอร์ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับไม่มีร่องรอยการแกะเกามาเลยแล้วก็สภาพภายในอะไรต่างๆก็สภาพค่อนข้างโอเคนะครับนี่คอนโซลนะครับที่ถ่ายให้ดูไปภายในเบาะฝั่งนี้นะครับอาจจะไม่เห็น เราก็ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับผมอ่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Honda Jazz GK นะครับ 1.5S นะครับปี 2018 มาในราคา 499,000 บาทนะครับแต่ถ้ามาจากคลิปผมคลิปนี้แคปไปรับโปรโมชั่นฟรี 6 ต่อนะครับแล้วก็ในส่วนของบัตรเติมน้ำมันอีก 6,000 บาทแล้วก็ขับฟรี 60 วันไปเลยนะครับบอกเลยว่าแค่แคปมาก็คุ้มค่าคุ้มราคากันเลยนะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับสามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0971828943 นะครับหรือแอดไลน์ @STARCR ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบเจ้าคันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือจะพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์แรงต่างก็ทำได้นะครับเรามีแอดมินพร้อมตอบอยู่นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้เวลาผมคงจะหมดเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ